วันนี้มาผัดกะเพรากันจ้า ผัดกะเพราหมูค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันหมูก็ได้จ้ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พริกสดพริกแกงลงไปผัดนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมด้วยจ้ะ ทอดให้หอมก่อนนะคะ เจียวให้หอมก่อนจ้า แหมเจียวให้หอมก่อนนะคะ นี่เจียวให้หอมแบบนี้นะคะทุกคน เจียวให้หอมอย่างนี้นะคะ เจียวให้หอมเลยค่ะ หอมๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำหมูลงมานะคะ นำหมูมาใส่พอหอมแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปเลยจ้ะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ผัด ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะ หอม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  หอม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 เลยจ้า นี่ค่ะ หอมแล้วค่ะ หอมแล้วนะคะ จวดจวดเลย ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าพริกแกงเขาจะมีรสเค็มหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ เราต้องใส่มือเพราะว่าถ้าเทลงไปแล้วมันจะ มันจะ มันจะเยอะไปค่ะ เราไม่สามารถเทกลับคืนมาได้เนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะ ผัดให้สุก หอมๆค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยเราอยู่ไหนเอ่ย ไหนเนาะน้ำมันหอย น้ำมันหอยหมดแล้วก็ใส่ซอสไป น้ำมันหอยเราหมดเหรอ โอ้อยู่นู่นไง ใส่ซอสเล็กน้อยนะคะ น้ำมันหอยอยู่นี่ อ๋อ อันนี้ซีอิ๊วขาว อย่างละนิดละหน่อย แต่เราคงไม่ได้ใส่น้ำปลานะ เพราะว่าพริกแกงเขาจะมีรสเผ็ดอยู่แล้ว เอ้ยรสเค็มอยู่แล้วเขา เพราะว่าเราซื้อมาเราไม่ได้ตำเองเขาจะใส่เกลือไว้ไม่ให้มันบูดง่ายไม่เสียง่ายไง แล้วก็จะใส่เกลือเยอะๆมันก็จะมีรสเค็มเนาะทีนี้ เรามาชิมรสดูซิ พอได้อะค่ะ เอาผักลงนะคะ หัวหอมลงก่อนนะคะ หัวหอมใหญ่ค่ะทุกคน หัวหอมใหญ่ผัดให้สุกนะคะ ก่อนนะคะ ตามด้วยกะเพรา เราจะเติมน้ำเล็กน้อยนะคะ โอ้ยควันมันเข้า เติมน้ำให้พอคลุกคลิก อืมหอมมาแล้วหอมมาแล้ว เอ้ยหอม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  สีสันน่าทานไหมคะ อร่อยจ้ะ นี้ก็จะราดข้าวสวย กับราดไข่ดาว นะคะ อร่อยมาก กินได้ อร่อยกินได้ รสชาติพอกินได้ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อแพงๆนะนี่ข้าวเรา ข้าวเรานะคะนี่ข้าว ตักข้าวก่อนนี่ แล้วก็จะตักข้าวแบบนี้นะคะ ราดเลย ปิด จะราด อร่อยแล้วไงนี่ นี่นะคะ ตามด้วยไข่ดาว แค่นี้เราก็ได้อาหารจานเด็ดแล้วค่ะทุกคน มากินกันเลยจ้า